โอเคนะ รอแป๊บหนึ่งก็รอท่านโฆษกเห็นว่าท่านโฆษกจะลงมารับเอง มารับไป เปิดทาง
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
น่าจะรับที่เวทีนะครับเวทีครับ ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมต้องมารบกวนทางปปง
ครับยินดีฮะยินดี
ยื่นก่อนนะครับ
นะฟังก่อน นะยื่นไมค์ปะไม่ยื่นใช่ไหม
ถ่ายยังไงก็ได้นะครับอย่าให้อ้วนนะ ขอเรียนท่าน ครับ ครับ สาเหตุที่ผมเดินทางมาจากสกลนคร มาในนามพี่น้องประชาชนที่ติดตามมา ซึ่งจะมีประชาชนบางส่วนจะลงชื่อที นะครับแต่วันนี้เบื้องต้นยื่นตรงนี้ท่านก่อน จากการที่มันมีการสืบทราบบางอย่างก็จริงว่า เดี๋ยวเอ่ยชื่อเขาก่อนกันนะท่านได้ไปดูเองนะครับได้มีบุคคลที่มีการ กระทำความผิดนะครับในเรื่องของมูลฐานป่าไม้ และได้มีการเปิดรับบริจาคเงินบางส่วนออกมา แต่ มีการนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์บ้างหรือมีการยักย้ายถ่ายเทหรือโยกไปทำ เป็นประโยชน์ส่วนตัว ครับซึ่งพี่น้องประชาชนหลายคนก็มาหาผม ว่าไอ้ตรงเนี้ยเงินที่มีการบริจาคไปเพื่อสร้างอะไรบางอย่างในการเป็นสาธารณกุศลเนี่ย แต่มีคนบางคนกลับเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัว ก็เลยอยากให้ทางปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินดูว่า มันมีการกระทำความผิดที่เข้าข่าย เป็นการฟอกเงินหรือไม่เพราะความผิดมูลฐานมันสำเร็จแล้ว นะครับมีการพิพากษาในคดีแล้วนะ รายละเอียดอื่นๆซึ่งเกี่ยวกับเลขที่เอกสารต่างๆเดี๋ยวถ้าเกิดทางปปงต้องการเดี๋ยวผมจะส่งให้ทีหนึ่ง
ได้
ครับขอบคุณท่านโฆษกที่เอามา
ครับ
ลงมารับเรื่องด้วยตัวเองนะครับผม
ครับ กราบขอบพระคุณนะฮะ
ครับผมครับท่านครับนะครับไป โอเคครับ นี่นะครับ
ขยับไหนขยับนิดนึงครับ
พอ ท่านรับเรื่องไว้นะครับจะเสนอคณะกรรมการเลขาธิการเลยนะครับ
วันนี้มาร้องอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นเรื่องกรณีการ บุกรุกป่าสงวนที่บ้านกกอก
อืม
นะครับแล้วก็มีการเปิดรับบริจาคในการสร้างรูปปูนปั้นพญานาค นะครับทีนี้ปัญหาคือเงินที่เปิดรับบริจาคไปนั้นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันยังไม่มีการเคลียร์ เพราะมันเป็นเงินของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่งนะครับจุดประสงค์ก็คือเขาบริจาคเพื่อสร้างเป็น สาธารณกุศล นะแต่ปัจจุบันเนี้ย เหมือนกับ การดำเนินการมันไม่มีแล้วนะครับแต่ก็การชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของเงินเนี่ย ไม่มีการเปิดเผยนะครับและเท่าที่ทราบ น่าจะมีการยักย้ายถ่ายเทไปในลักษณะเป็นประโยชน์ส่วนตัว นะครับวันนี้ผมก็เลยต้องมายื่นให้ทางท่าน เลขาปปง.ลองตรวจสอบตรงนี้เป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้าหากมีการกระทำใด เข้าข่ายเป็นความผิดนะครับก็คงต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย นะครับ
ทนายคะเห็นว่าที่มาร้องวันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากชาวบ้านหรือว่าจาก
อะไร
มีการมาลงรายชื่อด้วย
ครับ
ตรงนี้เป็นใครยังไงที่มาลงชื่อเหรอคะ
มันก็ประกอบสองส่วน คือทุกท่านครับ ผมเคยเป็นทนายความในคดีนี้อันนี้เรียนตรงๆเลย แต่หน้าที่ทนายจบแล้วนะครับคือผมได้ทำหน้าที่ทนายจบสิ้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของคณะชาวบ้าน ที่มีความประสงค์จะขอตรวจสอบเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องทนายเอาออกไปได้เลยคือมันจบแล้วผมมาในฐานะพลเมืองดี และเมื่อผมเห็นความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่าง ก็อยากให้ทางภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง ต้องลงมาตรวจสอบไม่ใช่นิ่งดูดาย นะครับเพราะไม่งั้นมันจะเกิดการลุกลามมันจะเกิดการเปิดรับบริจาคอย่างไม่สิ้นสุด นะครับยังไงวันนี้ต้องฝากทางปปง.ช่วยดูตรงนี้และมีอะไรที่ผมพอช่วยได้ อย่างอยากได้เอกสารอะไรที่ผมจะพอส่งมาได้เดี๋ยวผมจะส่งมา ขอครับ
อธิบายเรื่องการโยกย้ายเงินนิดหนึ่งฮะที่เราบอกว่ามีข้อมูลว่าได้รับเงินบริจาคมาจำนวนหนึ่ง
ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็มีการเปิดบัญชีและมีการเบิกถอนออกไป
แล้ว
นะครับเบิกถอนออกไปแต่ไม่ได้มีการชี้แจงว่านำไปทำอะไร นะฮะโดย คนที่มีอำนาจเบิกจ่ายเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากรู้ก็มาถามเองสิ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วผมเห็นว่าไม่ถูกต้อง เมื่อเงินมันมาจากพี่น้องประชาชนนับร้อยๆคน คุณควรจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในการตอบไม่ใช่เป็นการปกปิดหรือมีการบอกว่าอยากรู้ก็ให้มาเองสินะครับสำคัญที่สุดครับวัตถุประสงค์ของการรับบริจาคเงินเพื่อสาธารณะ ไม่ใช่เพื่อส่วนตัว ถ้าหากใครคนใดก็ตามเอาเงินเหล่านี้ ไปใช้เป็นส่วนตัวก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้ นะครับเพราะว่าคุณเปิดบริจาคคุณประกาศอย่างชัดเจนต่อหน้าสื่อมวลชนว่าเราจะทำเพื่อสาธารณะและอาจจะยกให้เป็นแลนด์มาร์ค วันนี้อยู่ไหนครับอยู่ในที่ดินเอกชนส่วนตัวของเขาเอง นะครับตรงนี้เรื่องนี้ผมตามติดอยู่นะครับนะฮะ
จากข้อมูลและหลักฐานที่ทนายมีอะค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีการยักย้ายเอาเงินส่วนนี้ไปเข้าบัญชีส่วนตัวไหมคะ
เมื่อกี้นี้ผมถามทางเจ้าที่แล้วในเรื่องเรื่องตรงนี้มันเชิงลึก เขาบอกอย่าเพิ่งให้ผมพูดแต่ให้ส่งมาแล้วกัน นะครับคือผมจะมีหน้าที่ในการส่งข้อมูลทั้งหมดเข้าไป
แสดงว่ามี
มีใช่ไหม
น่าเชื่อ นะอย่าเพิ่งให้ผมยืนยันเลยนะครับว่าน่าเชื่อ นะครับน่าเชื่อว่าจะนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ทางปปงเป็นคนสรุป ทุกท่านครับวันนี้ที่มายื่นนี่มีเจตนาเพื่อต้องการขอตรวจสอบนะครับ และถ้าหากเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดจริงก็ไม่สมควรครับ ผิดต้องว่าไปตามผิดนะครับถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ นะอันนี้คือหน้าที่ของผมส่วนหนึ่ง เมื่อผมเห็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลในบ้านในเมือง ผมในฐานะพลเมืองผมต้องมาบอก นะครับ
ณตอนนี้เขายังเปิดรับบริจาคอยู่ไหมคะ
ท่านอะ
ปิดไปแล้วแต่ว่าจะมีการใช้บัญชีอื่น ในการรับคือเขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่เขาทำในครั้งแรก นะก็จะมีการเขาเรียกอะไรหานอมินี นะอาจจะมีการหานอมินีออกมา อย่างคนบางคนไม่เคยมีรายได้มาก่อนเลยกลับมีทรัพย์สินอย่างเงี้ย ทุกท่านเข้าใจไหมเด็กที่ไม่เคยมีงานมีเงินเดือนมาก่อนแต่ทำไมมีทรัพย์สิน อะไรทำนองนั้น
ตรงนี้เราก็มีข้อมูลใช่ไหมคะ
คือเดี๋ยว ครับแต่เดี๋ยวขอส่งในเชิงลึกนะฮะ ไปที่ทาง
ตามยอดเงินบริจาคกับเงินที่ใช้ไปจริงๆในการก่อสร้างหรืออะไร จริงๆต้องเหลืออยู่ประมาณ
ประมาณเขาบอกประมาณ 800,000 บาท นะประมาณ 800,000 บาทนะครับ นะประมาณ 800,000 บาทนะครับ เห็นไหม ประมาณ 800,000 ยังชี้แจงไม่ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้นอีก
แต่ตอนนี้เงิน800,000คือไม่ได้อยู่ในบัญชีที่มีการ
ออกหมดแล้วครับบัญชีตัวนั้นถูกปิดแล้วออกหมดแล้ว โดยบุคคลคนนี้แหละที่เป็นคนเปิดรับบริจาคเอาไปหมดเลย นะครับ
คือเราทราบได้ยังไงครับว่าเงินในบัญชีเขาออกไป
เราเห็น ผมเห็นนะแล้วก็มีการบอกจากปากเขาเอง
อ๋อ
เขาไลฟ์สดออกจากปากเขาเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าทางปปงจะ ตรวจสอบเช็คเส้นทางทางการเงินทั้งหมด
คือทางทนายยืนยันใช่ไหมฮะว่าเห็นเงินในบัญชีที่เขารับบริจาคแล้วเนี่ยมีการโยกย้ายออกไปเนี่ย
มีข่าวมาแต่ยังไม่ได้กับตาตัวเองแต่ผมมีหลักฐานเกี่ยวกับการเงินของเขาที่เคยเห็น นะครับที่เคยเห็นนะว่ามีเงินเข้าจริง เป็นล้านนะครับ ผมเห็นจริงครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ ยื่นเรื่องนี้ทางปตส.ในขณะนั้น นะครับแต่ว่าก็จบหน้าที่ของทนายไปแล้ววันนี้มาทำหน้าที่พลเมืองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับทนายนะครับมา นายสมเกียรติโรจนะวรกมลมาทำหน้าที่พลเมืองเฉยๆ นะครับนะ
ทนายคะขออนุญาตเรียนถามนะคะว่าทนายกังวลไหมคะว่าการที่ออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้ค่ะจะทำให้ผู้ที่ถูกร้องเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าเพราะทนายก็เคยเป็นทนายให้เขาในคดีนี้เองอะค่ะ
คือ อยู่ที่มุมมองนะครับวันนี้ผมมาบอกทางราชการว่า มีคนกำลังทำผิดกฎหมายถ้าคุณเรียกว่ากลั่นแกล้งก็สุดแล้วแต่คุณ ถูกไหมครับผมไม่ได้มาเอาคดีความที่มันไม่มีมูลหรือว่าไม่ถูกต้องมาให้เขา ถ้าในแง่หนึ่งถ้าผมมัวแต่เกรงใจ เรื่องนี้เช่นเราเคยเป็นทนายให้ใครคนใดคนหนึ่ง แล้วชาตินี้เราไม่สามารถที่จะดำเนินการเอาผิดกับเขาได้เลยทั้งที่เขากระทำความผิดเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ทนายนะครับ ทนายช่วยเหลือในหน้าที่อาชีพเสร็จแล้ว ก็ทำหน้าที่ของตัวเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่กังวล ไม่กังวลครับ และการที่เดินทางมาถึงนี่ ก็คือตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่ามานะครับมีการกลั่นกรองความคิดปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยหมดแล้วท่านบอกสมควร เป็นเรื่องที่สมควรที่จะทำเพื่อประเทศชาติ ถ้าหากปล่อยต่ออย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆมันจะลุกลามมากกว่านี้เกินการป้องกัน นะครับวันนี้ผมอยากให้ฝากท่านทางปปงดูแล ด้วยนะครับนะมันมีอะไรอีกลึกอีกเยอะนะครับ ครับผม มีไหมครับ
หลายบัญชีไหมพี่ที่โอนเข้าไปมีเคยยากเป็นอะไรนะ
ได้ยินว่าประมาณสัก 2-3 ครับ
สองสามบัญชี
คนใกล้ชิด และผู้ที่มีอำนาจเบิกจ่ายเนี่ยน่าจะรู้เห็นเป็นใจกัน มันจะมีคนมีอำนาจเบิกจ่ายอยู่3คน นะครับที่มีอำนาจเบิกถอนตัวนี้ออกมายังไงก็ต้องมาชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่นะครับนั่นเองว่ามันรู้เห็นกันหรือไม่มีส่วนร่วมหรือไม่ นะฮะ
เหมือนเมื่อกี้ที่ทนายพูดเหมือนชัดอย่างหนึ่งก็คือว่าเงินที่มีการโยกย้ายไปเหมือนเอาไปลงกับที่ดินด้วย
ไปลงส่วนตัวไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพี่น้องประชาชน ที่เขาร่วมบริจาคมา เข้าใจไหมครับนะฮะแค่นั้นเอง
อันนี้เราได้คุยกับผู้บริจาคบางคนบ้างไหม
มีฮะเขากำลังส่งสลิปมาให้ผม ถ้าหากส่งมาให้ผมถึง10คนผมจะแจ้งความอีกข้อหาหนึ่งข้อหาฉ้อโกงประชาชน ผมจะเอาข้อหาหนึ่งก็ฉ้อโกงประชาชนไปเลย วันนี้พี่น้องกำลังส่งมาทางเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีการเดี๋ยวจะส่งให้ทนายเดี๋ยวจะมอบหน้าให้ทนาย
จากการไปพูดคุยกับผู้บริจาคให้บุคคลคนนี้
นะครับ ใช่ครับ
เขาว่ายังไงบ้าง
ไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยกับการที่นำไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวทั้งที่เจตนารมณ์ของเขาครั้งแรก คือต้องการมอบเป็นสมบัติของแผ่นดิน ไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเอาไปเป็น อนุสาวรีย์ในการหาประโยชน์ นะครับล่าสุด ก็จะมีการเกณฑ์เด็กนักเรียนเนี่ยผมพูดต่อหน่อยนึง จะมีการบวงสรวงเกณฑ์เด็กนักเรียนร้อยเป็นร้อยร้อยคนเพื่อที่จะไปรำตรงนั้น ผมไปยื่นหนังสือคัดค้านที่สำนักงานเขตเรียบร้อยแล้วครับท่านผอ.เขตไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้ ถ้าหากอ้างเหตุการมอบทุนเขาอ้างเหตุว่าจะมอบทุนแต่มีการบอกเด็กต้องมารำ อย่างนี้ไม่เรียกการบริจาคครับมันคือการจ้าง หรือเป็นการสร้างเพื่อเอาสร้างภาพตัวเองให้มีดูเป็นผู้มีบารมี ผมไม่เห็นด้วย วันนี้เขตพื้นที่การศึกษาได้รับเรื่องผมไปแล้วแล้วบอกไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน นะครับถ้าโรงเรียนใดนำเด็กไปทำอย่างนั้นทางเขตจะเล่นงานเลยก็คือจะดำเนินการตามระเบียบ นะครับนะฮะตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ อย่ามองว่าผมเป็นการกลั่นแกล้งนะครับแล้วถ้าเกิดไม่มีคนอย่างผมมายื่นบอกหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ย ออกบ้านเมืองเราจะอยู่ยังไงครับอ๋อทนายสมเกียรติเป็นทนายเขาแล้วจะต้องเป็นทาสเข้าไปตลอดชีวิตเหรอครับ ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่เป็นทาสเขานะฮะ ผมเป็นผู้ประกอบวิชาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรี วันนี้ก็มาทำหน้าที่พลเมืองแล้วก็ที่ปรึกษากฎหมายของพี่น้องประชาชนที่มาด้วยกัน นะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยช่วย ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ไป
ทนายถามถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวเรากับ
นะครับ จบแล้วครับ
ความอดีตลูกความหน่อย
จบแล้วครับ
ว่าได้มีอะไรกันไหมก่อนที่จบดีไหมหรือว่ายังไง
จบนี่คือ จบงานหรือจบอะไรพี่
จบไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามีการตำหนิติเตียนมา
อ๋อ ยังไงบ้างครับ
อาจจะทำนองว่าคดีที่ดูแลอยู่ทำไมไม่ชนะ เขาไลฟ์สดเลยนะฮะเขาบอกว่าทำไมไม่ชนะ อย่างคดีป่าไม้หรือคดีไม้ท่อนหนึ่ง นะครับบอกจ้างแล้วต้องชนะสิทุกท่านครับดูคำพูดของคนนะฮะ จ้างแล้วต้องชนะสิชนะได้ยังไงในเมื่อถ้าหากศาลท่านพิจารณาแล้ว มีความผิดเราต้องเคารพ เราไม่มีหน้าที่แต่ทนายความเนี่ยก็คือมีหน้าที่ทำให้เต็มที่ และผลสุดท้ายของคดีก็คือมีการรอลงอาญาไปแล้วแล้วก็ปรับซึ่งผมถือว่าผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว นะทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับนะฮะ โอเคนะครับ
แปลว่าตอนนี้ไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าติดต่อกัน
ก็ไม่คุยไม่ติดต่อแล้วครับไม่เกี่ยวครับจบงานก็คือจบงาน วันนี้ผมก็มาทำงานในหน้าที่ของผม นะฮะนะครับ โอเคนะฮะนะไม่มีอะไรนะใช่ไหมครับ โอเคนะครับ
ไม่เขียนแล้วทาง
ฝากลงเล็ก
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า FC ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจั๊บญวนนะครับผมมี3รสนะฮะรสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ
Vios Channel